ทำให้คนอื่นนั้นเป็นทุกข์จากคำพูด หรือคำพูดของเขาก็เป็นคำพูดที่ไม่มีมูล ไม่มีความจริง ไม่มีประโยชน์ ไม่มีที่มาที่ไป แบบนี้นะครับ ในเรื่องของวาจา เขาก็สร้างวิบากกรรมหลายประการด้วยกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันอีกเช่นเคยกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาตอบคำถามคุณผู้ชมอีกเช่นเคย คำถามของคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับ ก็คือถามเข้ามาในเรื่องที่คนอื่นมาใส่ร้ายมาใส่ความ คือมากล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงนั่นเองนะครับ ว่าเขาคนนั้นจะได้รับวิบากกรรมหรือไม่ และจะได้รับอย่างไรบ้าง ซึ่งในคำถามนี้นะครับ ก็มีคุณผู้ชมถามเข้ามาหลายท่านด้วยกัน เพราะว่าในยุคสมัยนี้ก็มีหลายๆคนที่พยายามอยากดีอยากเด่น เรียกว่าต้องใส่ร้ายใส่ความคนอื่น เพื่อให้ตนเองนั้นมีตัวตนหรือเด่นดังขึ้นมา ในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน ในเรื่องที่ชอบใส่ร้ายใส่ความคนอื่น ว่าวิบากกรรมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องมาดูตัวเราก่อน ว่าทำไมเราจึงได้ถูกผู้อื่นนั้นมาใส่ร้ายใส่ความ ทั้งที่เรื่องต่างๆที่เขาพูดให้เรานั้น เราไม่ได้ทำ มันไม่เป็นความจริงเลย แล้วอยู่ๆเขามาใส่ร้ายใส่ความ มันเกิดจากวิบากกรรมอะไรของเรา ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า การที่เรานั้นได้รับผลวิบาก จากการใส่ร้ายใส่ความนี้นะครับ เหตุก็เพราะได้รับวิบากกรรมเบา จากการที่เรานั้นเคยพูดเท็จ หรือเคยพูดโกหกนั่นเอง ซึ่งการพูดเท็จหรือการพูดโกหกนี้นะครับ เราเองก็อาจจะเคยทำมาแล้ว อาจจะเป็นชาติที่ผ่านมา หรืออดีตชาตินั่นเองนะครับ หรือที่เรียกว่าวิบากกรรมเก่า ก็อาจจะมาส่งผลในปัจจุบันได้ หรือถ้าไม่ใช่วิบากกรรมที่เราเคยทำมาแล้ว ณอดีตชาติ ก็อาจจะเป็นวิบากกรรมในชาติปัจจุบัน ด้วยการที่เรานั้นอาจจะไปเคยพูดโกหกไว้ อาจจะเคยพูดเท็จไว้ เช่นเราเองอาจจะไปเคยโกหก เพื่อหัวเราะกันเล่น สนุกสนานกัน อันเนี้ยมันก็มีโทษ เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า อย่าโกหกกันแม้หัวเราะเล่น การโกหกเล็กๆน้อยๆ ก็อาจจะได้รับวิบากกรรมเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราเองก็อย่าไปโกหกแม้เพื่อหัวเราะกันเล่น หรือเราเองอาจจะไปเคยพูดไม่จริง คือรู้ก็บอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ก็บอกว่ารู้ เห็นก็บอกไม่เห็น หรือไม่เห็นก็บอกว่าเห็น บางทีก็ไปพูดโกหก เพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ที่เขาให้ เช่นเขาให้เงินให้ทอง เขาให้สิ่งของต่างๆ ก็เลยไปพูดโกหกพูดเท็จขึ้น แล้ววันเวลาผ่านไป ก็ลืมไป แต่ว่าวิบากกรรมนั้นมันไม่ลืม เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อยู่แล้วว่า วิบากกรรมนั้นมันจะส่งผลอยู่สามอย่าง คือถ้าเราพูดโกหกไปแล้ว ถ้ามันไม่ส่งผลณปัจจุบัน มันก็อาจจะส่งผลในเวลาต่อมา ซึ่งในเวลาต่อมานี้นะครับ มันอาจจะหนึ่งเดือน สองเดือน สองปี สามปี สี่ปีก็ได้ จนเราลืมไป แล้วก็มาส่งผลก็ได้ หรือถ้าไม่ส่งผลในเวลาต่อมา ก็อาจจะส่งผลในเวลาต่อมาอีก ซึ่งในเวลาต่อมาอีกนี้ ก็อาจจะนาน อาจจะไม่ได้ส่งผลในชาติปัจจุบัน อาจจะรอส่งผลในชาติต่อๆไปก็เป็นได้ ถ้าเรายังไม่ออกจากสังสารวัฏนี้นะครับ นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้เรานั้นถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง หรือถูกใส่ร้ายใส่ความด้วยคำไม่จริง ทำให้เรานั้นเกิดความเครียดเกิดความทุกข์ แล้วเราจะวางจิตอย่างไร เมื่อเจอคนอื่นใส่ร้ายใส่ความแบบนี้ ซึ่งในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า ถ้าเรามีโอกาสที่จะแจกแจงว่าสิ่งที่เขาพูดอะไรบ้างที่มีในเราหรือไม่มีในเรา เราก็สามารถที่จะแจกแจงเขาไปได้ แต่ถ้าเราไม่อยากจะแจกแจงก็ไม่เป็นไร เราเองก็มาสำรวมที่ตัวเรามาวางจิตในการที่จะไม่ตอบโต้เขา เช่นเราเองก็ไม่คิดไปในทางที่เป็นอกุศล ไม่พอใจอยู่กับความคิดที่เป็นอกุศล เช่นคิดประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนผู้อื่นตอบ ด้วยการไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาท ด้วยการมีความเกื้อกูลด้วยความมีเมตตาอยู่เบกขาเราไม่ตอบโต้ไม่มีโทสะไม่มีความโกรธเราจะต้องรู้จักการให้อภัยเพราะเราไม่ได้กระทำอยู่แล้วเราเองก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนจากคำใส่ร้ายใส่ความของคนอื่น หรือถ้ามันมากเกินไปไม่ยอมหยุดในทางโลกก็จะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ แต่ถ้าในเรื่องของทางธรรม เราเองก็ต้องมาวางจิต เพราะการที่เราไปคิด หรือไปพูดไปทำอันเนี้ยมันจะเป็นกรรมของเราถึงแม้ว่าเขาจะพูดไม่ดีคิดไม่ดีกับเราทำไม่ดีกับเราแต่ถ้าเมื่อใดเราตอบโต้อันเนี้ยจะเป็นวิบากของเราทันทีดังนั้นเราดับแม้กระทั่งความคิดไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทกับเขา ด้วยการที่มีจิตเมตตาต่อเขาให้ได้ถ้าเราวางจิตแบบนี้ได้มันก็จะปลอดภัย ส่วนเขาเป็นผู้ที่ใส่ร้ายใส่ความเรา หรือพูดจาไม่ดีกับเรา พูดด้วยคำไม่จริง พูดเพ้อเจ้อพูดไร้สาระหรือเขาอาจจะพูดด้วยความโกรธหรืออาจจะพูดส่อเสียด จากจิตที่คิดประทุษร้ายเพราะผู้ที่คิดไม่ดีกับเราคิดประทุษร้ายต่อเรา ก็อาจจะมีคำพูดที่หลากหลาย ไม่ว่าจะคำไม่จริงนี้เขาเองก็พูดโกหก หรือบางทีก็พูดทำให้เกิดความแตกแยกหรือบางทีก็พูดทำให้คนอื่นเสียอกเสียใจ ทำให้คนอื่นนั้นเป็นทุกข์จากคำพูดหรือคำพูดของเขาก็เป็นคำพูดที่ไม่มีมูลไม่มีความจริงไม่มีประโยชน์ไม่มีที่มาที่ไป แบบนี้นะครับในเรื่องของวาจาเขาก็สร้างวิบากกรรมหลายประการด้วยกัน อย่างเช่นถ้าเขาพูดไม่จริงเนี่ยนะครับก็จะเป็นการพูดเท็จพูดโกหกดังนั้นวิบากกรรมของเขาถ้าอย่างเบาก็อาจจะได้รับวิบากกรรมเหมือนกับเราคือเขาอาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความเหมือนอย่างกับเราก็ได้เพราะการพูดไม่จริงพูดเท็จนั้นวิบากกรรมอย่างเบาก็คือถูกใส่ร้ายใส่ความหรือถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ส่วนถ้าเขาเป็นคนที่พูดส่อเสียดชอบพูดยุยงให้คนแตกแยกกันแบบนี้วิบากกรรมอย่างเบานะครับก็จะทำให้แตกจากมิตรเขาเองก็ไม่มีใครที่อยากจะคบหาคบกับใครก็ไม่ได้นานอยู่กับสามีก็ไม่ได้นานอยู่กับภรรยาก็ไม่ได้นานอยู่กับญาติพี่น้องก็ทะเลาะกันอยู่กับครอบครัวก็ทะเลาะกัน เพราะการชอบพูดส่อเสียดชอบยุยงให้คนแตกแยกกันเห็นคนอื่นสามัคคีไม่ได้ก็หาวิธีพูดยุยงให้คนแตกแยกกันทำให้เขาแตกความสามัคคีก็จะได้รับวิบากกรรมอย่างเบา ส่วนถ้าเขาพูดใส่เรา ด้วยความโกรธด้วยโทสะ ด้วยคำพูดหยาบคาย การพูดหยาบคายนี้วิบากกรรมอย่างเบาก็คือจะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจส่วนถ้าเขาพูดคำที่มันไร้สาระเพ้อเจ้อ ก็จะทำให้วิบากกรรมอย่างเบาของเขาก็คือ คำพูดไม่มีใครเชื่อถือเขาก็จะได้รับผลวิบากกรรมนี้ด้วยเวลาที่เขาไปพูดกับใครคำพูดของเขาก็ไม่น่าฟังไม่น่าเชื่อถืออันนี้ก็เป็นวิบากกรรมอย่างเบา ดังนั้นในเรื่องของวาจาเนี่ยมันจะมีทั้งกรรมหนักและกรรมเบา ซึ่งกรรมหนักนั้นก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั่นเองคือเป็นความเคยชินที่สร้างในอัตภาพความเป็นมนุษย์ อยู่แต่กับความทุกข์ดังนั้นวิบากก็จะเป็นทุกข์ด้วยเมื่อวิบากเป็นทุกข์สิ่งที่จะไปก็คือทุกขติภูมิภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์เพราะสร้างความเคยชินให้กับตัวเองจากการที่ชอบพูดใส่ร้ายใส่ความยุยงหรือพูดคำหยาบหรือพูดคำที่ไม่จริงคำไร้สาระใส่คนอื่นให้คนอื่น นี่ก็เกิดจากจิตที่คิดประทุษร้ายและจิตที่คิดประทุษร้ายนี้ก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอยู่แล้วดังนั้นคนที่มีปัญญาเขาก็จะไม่คิดแบบนี้ไม่พูดแบบนี้ไม่ทำแบบนี้ คนที่มีปัญญาจะคิดจะพูดจะทำแล้วจะต้องไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้ผู้อื่นลำบากไม่ทำให้ตัวเองลำบากไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบากอันเนี้ยคนที่มีปัญญาการใช้ชีวิตของเขาแม้จะคิดจะพูดหรือกระทำ ก็จะเป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียน ความไม่ทำให้ตัวเองลำบาก ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองไม่ทำให้ตัวเองลำบากไม่ทำให้ผู้อื่นลำบากไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบาก ดังนั้นถ้าเขาพูดให้เราใส่ร้ายเราใส่ความเราถ้ามันไม่ได้หนักหนาอะไรเราเองก็วางจิตไม่โกรธไม่เกลียดมีเมตตามีความเกื้อกูลมาสำรวมที่เรา เพราะสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เราก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นเขาสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เขาก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขากระทำมันอาจจะยังไม่ส่งผลณปัจจุบันยังไม่ส่งผลทันควัน แต่มันอาจจะส่งผลในเวลาต่อมา และในเวลาต่อมาอีกก็เป็นได้ จงอย่าประมาทกับการคิดการพูดและการกระทำครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่ถูกใส่ร้ายถูกใส่ความด้วยคำไม่จริง กลับมาพบกันใหม่กับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ